สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาเปิดกลุ่ม พระในแกลเลอรี่ในรังของชัยบางไทรนะครับ ชัยบางไทรเก็บพระหลากหลายหน้า เหมาพระมาหลากหลายที่ ซื้อพระทีละองค์สององค์มาหลาย หลายตลาด สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจถือว่าเป็นความความโชคดีนะครับ ถือเรียกว่าฟุกปังของพี่ชัยบางไทรคือ การเก็บพระลักษณะนี้ครับ
พระบุเงิน
พระบุเงินนะครับโอเค ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดระบาดนะครับ ผมกับพี่ชัยอยู่ห่างกันสามเมตรครับ
ห่างกันหน่อย
ห่างกันไกลนะครับ
ให้ดังเสียงเอา
ใช้ใช้ฟังเสียงกันเสียงอาจจะไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับ หลังโควิดจะนั่งคุยใกล้ๆกัน
แล้วเจอกัน
นี่ นี่ห่างกันเกือบสามเมตรนะครับ เพื่อความปลอดภัยพี่ชัยก็กลัว
อ่า
ผมก็กลัวเหมือนกัน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันหน่อย
ห่างกัน ช่วงนี้นะครับ ห่างกันเข้าไว้เพื่อความปลอดภัย ดูคลิปผมกับพี่ชัยอยู่บ้าน
ไปเรื่อยๆมีอะไรแปลกๆให้ดู
<laughs> มีอะไรแปลกๆให้ดูนะครับ
แล้วถ้ามีเยอะก็แบ่งกันไป
ทางช่อง โอเคครับ พี่ชัยครับ ขอเสียงหน่อยอ่ะพี่ชัยยกยืดยืดอ่ะเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมจะยืดกล้องเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมอ่ะ
วันนี้ ถึงไหม อ่า วันนี้ก็วันนี้มีพระบุเงินมา มานำเสนอ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ชัยเล่าเลยครับ
พระบุเงินนี่ก็เก็บสะสมมาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่มีบ้านเรือนไทย แล้วเจอแล้วก็ไปเจอที่เจอที่ตลาดแล้วก็เก็บมา ถามว่าเก็บมาทำไม
ครับ
ผมมองว่าพระบุเงินเนี่ย มีมาแต่ยุคอดีตอ่ะหรือเมื่อสุโขทัยไล่ลงมา
ครับ
เราก็ไม่รู้วันนั้นก็ก็ฝากถาม เอฟ ซี ด้วยถ้ามีความรู้ก็บอกมาเพราะผมก็ไป search ใน Google ก็หาไม่เจอว่าพระบุเงินเนี่ยมีมาแต่สมัยไหน
คือใครมีความรู้เนี่ยช่วยบอกทีนะครับว่า
ใช่
พระที่พี่ชัยเนี่ยเก็บอยู่เนี่ยที่มองเห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็นพระบูเงินหมดเลย
แล้วยังมีอีกเพราะผมชอบเพราะว่าศิลปะแต่ละองค์การขึ้นรูปการลายไม่มีปลอมนะครับเพราะพระแบบนี้มันมันมันยังไงอ่ะ
ต้นทุนสูง
ใช่ใครจะเอาเงินมามาตีเป็นแผ่นเหมือนทองคำอ่ะมาปะอันนี้ทั้งองค์ทั้งฐานทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับผม
ลายต่างๆก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะลอง
เป็น อ่าพี่ชัยเดี๋ยวก่อนเก็บมายังไง
ไปให้ดู ก็เก็บมาตั้งแต่เกือบยี่สิบปีแล้วที่เราเป็นเซลล์ต่างจังหวัดไปเดินตลาดใครเห็นไม่มีคุณค่าแต่เราหยิบออกมาแล้ว
ครับ
มันมีพลังเรามองว่าเนี่ยใช่
คือคือพี่ชัยเนี่ยเป็นทำงานเก็บตอหม้อน้
ใช่เป็นเซลล์ต่างจังหวัด
ำพอรู้ว่าเห็นอย่างนี้ปุ๊บมันยาก
ใช่มันยากแล้วทำไม่ได้หรอก
คือ
ไม่เหมือนโลหะโลหะเนี่ยปลอมได้หล่อได้แต่บุเงินเนี่ยจะปลอมยังไง
อ่า ขึ้นรูปการขึ้นรูปของโลหะ
ขึ้นลูกใช่เอาเงินมาเอาเงินมาตีปะในองค์พระ
ครับเอาเงินเอาเงินมาตีปะในองค์พระ
ทำยังไง แผ่นเงินแผ่นเงิน
เป็นแผ่นเงิน
แผ่นเงินมาตีในองค์พระ
ครับอ่ะพี่ชัยบอก
แล้วเงินเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าคุณภาพมากแค่ไหนเราแต่เราไม่รู้หรอกแต่เรารู้ว่าใช่เป็นเงิน
เป็นเนื้อเงิน
ใช่เป็นเงินบุด้วยเงินเพราะว่าบางองค์ก็หนักบางองค์ก็เบาบางองค์ก็เป็นเนื้อว่าน
เฮ้ย นี่นี่ถ้าเราเอาเงินไปตรวจอีกทีหนึ่งนี่เงินแต่ละอันไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เปอร์เซ็นต์เงินไม่เหมือนแน่นอน
ไม่เหมือนแน่นอน
นี่นะครับคือคือคนอย่างพี่ชัยเก็บงานนี่คือเก็บงานแปลกเก็บไปเก็บมา
แล้ว
กลายเป็นของมีค่า
เราเราเป็นช่างหล่อทองเหลืองทองแดงทำพระถวายต่างจังหวัดเราพอมองออกว่าอันนี้มีคุณค่ามีราคา
ครับ
แล้วมีพุทธคุณเพราะว่าเนี่ยอย่างอย่างลองดูแต่ละองค์บางทีก็มาจากคล้ายๆหลวงพ่อพระไสยที่หนองคายพระพระไสยที่หนองคายผมก็ไปกราบท่านบ่อยมาตอนไปเป็นเซลล์
ครับ ครับ ครับ
แล้วรูปแล้วแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนฐานฐานรูปทรงรูปลักษณะ
อ่ะ
ดูฐานดูการตอกลายขึ้นรูปด้วยมือ
ครับ
ไม่เหมือนสักองค์เดียว
เดี๋ยวเชิญพี่ชัยออกมาข้างนอกนี้นะครับ
เดี๋ยวลองดู ลองดูแต่ละองค์
เรายังรักษาระยะห่างกันอยู่นะครับ
ลองดู
เพื่อความปลอดภัยผมต้องห่างไกลพี่ชัยไปก่อน
อันนี้ผมใส่เสื้อยันผมเก็บเสื้อยันไปเยอะเลยเอามาโชว์ด้วยนะ
อ่า อ่าพี่ชัยลองลองหยิบขึ้นมาทีละองค์ครับ
เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นฐานบัว
ครับ
ฐานบัวศิลปะสุโขทัยอันนี้ฐานบัวแบบ นี่เราไม่ได้ล้างเลยนะก็ยังทรงความขาวอยู่แบบนี้ทั้งทั้งล่างก็เป็นเงินทั้งหลังก็เป็นเงิน
ครับ ครับ ครับ
นี่ถ้าเอาน้ำยาล้างเงินจะขาวกว่านี้
อ่า
เดี๋ยวผมจะ
สวยกริบเลย
เออแต่ผมก็บูชาอันเนี้ยปางสุโขทัย
ครับ
เดี๋ยวเราลงดูปางฐานสิงห์เหมือนอู่ทอง
อืม
นี่อันนี้ก็เหมือน องค์ท่านจะ ล่ำและอ้วนหน่อย
ครับผมอ่าพี่พี่ชัยหันหันหน้าพระมานี่หน่อย
เหมือนเหมือนทรง
นี่โอเคนะครับอย่างนี้นะหาหมุนหมุนรอบให้ดูหน่อย
เห็นป่ะเออ แล้วท่านก็สวยมากฐานบัว
ครับ
แผ่นแผ่นเงินที่ใช้บุกลงไป
ครับผม
แม้แต่ข้างล่างก็ ก็เป็นเงินเคยเคยเคยกระเทาะแล้วเราเอาเงินออกมาดูอ่ะเป็นเป็นเงินบริสุทธิ์ค่อนข้างบริสุทธิ์
พี่ เปอร์เซ็นต์เงินจะสูง
ใช่แต่ละองค์เนี่ยอันนี้ก็ฐาน อันนี้ก็ปางสุโขทัยมีมีเปลวเปลวที่พระเกศท่าน
แหลม
ท่านแหลมแต่ถ้าอู่ทองหรืออะไรเนี่ยพระพระเกศท่านจะตูม
อ่าไปอ่าดูพระลาวพระใสแบบพระลาวพระใสเลย
อันนี้ พระราพระไสยก็ศิลปะมีหลายองค์ดู
นี่นี่นี่ นี่นะ
ดูฐานที่ขึ้นลายไม่เหมือน
ครับ
แต่ละองค์แต่ละองค์ไม่เหมือนกันเลยขึ้นลายขึ้นดอก
ครับ
ที่ที่ท่านที่คนโบราณเขาทำไว้ให้
ครับ
ที่สะสมไว้ให้นี่เงินนี่ก็หลายตังค์แล้ว
ครับ พี่ชัยถามตรงๆองค์เท่าไหร่ที่ตอนซื้อมา
แผ่น หลักพันทั้งนั้นแหละครับ
หลักพันหลักร้อยมี
หลักพันหลักร้อยองค์เล็กๆก็ใช่จะหลักร้อย
ครับ
ฐานไม่เหมือนกัน
ครับ
เล็กมีเล็กมีใหญ่มีฟ้าง
นี่นะครับ
มีสูงมีต่ำ
ครับ
อันนี้ลาย น่าจะพวกนี้เป็นลายศิลปะสุโขทัยก็มี
เดี๋ยวหลังโควิดเราจะเอาไปตรวจเปอร์เซ็นต์เงินกัน
ล้านนาล้านช้าง
ว่าว่ามีเปอร์เซ็นต์เงินเท่าไหร่นะครับ
ใช่ไม่เหมือนกัน
เพื่อที่จะรู้ว่าเป็นงานมาจากที่เดียวกันหรือเปล่านะครับ
ไม่มาจากที่เดียวแน่นอนไม่ใช่ที่เดียวไม่ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่
นี่นี่ อันนี้อันนี้เงินสุกด้วย
เงินสุกปัง
อันนี้นะครับ
เนี่ยผมเห็นมันมีคุณค่าของของการสร้างการทำลาย
เฮ้ย ครับ
อันนี้เป็นแผ่นเงินที่ที่มีบางองค์ก็หนาบางองค์ก็บางเอามาปะในองค์พระองค์พระเนี่ยข้างในเนี่ยบางองค์ก็เบาบางองค์ก็หนักผมมองว่าถ้าเบาก็เป็นเนื้อว่าน
ครับ เนื้อว่านหรือเนื้อไม้
บาง บางองค์ก็เป็นเนื้อไม้หรือบางองค์ก็เป็นเนื้อโลหะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นฐานอันนี้ฐานเป็นเหมือนเป็นแพะ
ครับนี่ อันนี้เบาพี่ชัย
อันนี้เบาประมาณสักสามขีดไม่ไม่ถึงสาม
ครับผม ไม่ถึงสามขีดนะครับเหมือนหนักนะเหมือนหนา
สามขีด ไม่ถึงเออหนา
น่าจะเป็นเนื้อไม้
ก็เป็นไปได้
ครับ
พระบางองค์ก็รูปรูปอาจจะไม่งามมากนัก
เนี่ย
แต่เราดูถึงศิลปะการสร้างที่คนยุคโบราณส่งมาให้
ครับ
มีความหมายแล้วก็มีพุทธคุณเราได้บูชา
นี่นะครับพระบุเงิน
อันนี้ใช่อันนี้อันนี้ชม
ครับ
อันนี้ให้ชม
พี่ชัยมีแบ่งปันไหม
อันนี้ไม่ให้ <laughs> แต่ให้ก็แพงนะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
<laughs> เพราะผมรักษาผมรักมากอันนี้
อันนี้ อันนี้
ค่อนข้างจะรัก
แบ่งปันแต่แพง
<laughs> ค่อนข้างจะหวงเพราะว่ามันมันสิ
ครับผม มันมีองค์เดียวทั้งนั้นคือแต่ละองค์ไม่เหมือน
มีมีแต่ละรุ่นองค์เดียวทางนั้นศิลปะ
แต่ละองค์มีองค์เดียวทั้งนั้นอ่ะอย่างกับองค์นี้นะครับ
ศิลปะ ศิลปะดูการลายขึ้นลายรดน้ำลายกระหนกลายด้านข้างด้านหลัง อย่างเงี้ยมันมันไม่มีมันหายากหาไม่ได้
เฮ้ยใครเก็บตอนนี้ไม่ทันแล้วเดี๋ยวพี่ชัย
ก็คงพอมีแต่ก็หลายพันเป็นหลักหมื่นแล้วล่ะ
น่าจะอยู่หลักหมื่นนะครับถ้าเห็นในท้องตลาด
ก็ถ้าเห็นก็เจอก็เก็บไว้เถอะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นศิลปะของ ของไทยเราที่ไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนใครลูกลูก
พี่ชัยตอนเก็บนี้ตอนเก็บนี้พี่ชัยขายขายหม้อน้ำอยู่
ถ้าต่างจังหวัดที่เราไปเป็นเซลล์
อ่าพอพอเจอปุ๊บพี่ชัย
เราก็เก็บเราเห็นแล้วก็เรารู้เลยว่าเนี่ยพระบุเงิน
พระบุเงิน
อาจจะเป็นรุ่นเชียงแสนหรือว่าสุโขทัยหรือมาอยุธยามา น่าจะยุคนู้นยุคยุครัตนโกสินทร์ไม่ค่อยมีหรอกมาจากยุคก่อนนู้นเพราะรูปทรงลักษณะของใบหน้าท่านน่ะจะมาจากทางนู้น
ครับผม ครับ ครับ
ทางล้านนาล้านช้างก็พอมีทางเหนือมีเยอะ
ครับ ครับ
แล้วทางประเทศลาวก็มีเยอะ เพราะว่าเลียนแบบพระใสเยอะมาก
นี่นะครับใครตรามาสว่าพระพี่ชัยไม่ใช่นะครับเจอพระบุเงินชุดนี้ไปจบ
โอ้นี่ ยังมีอีกผมเก็บไว้เกือบร้อยองค์ผมชอบอะไรที่แบบศิลปะที่เขาส่งมาให้
ครับ
ก็เลยเก็บรวบรวมไว้ไว้ให้ลูกหลานดูเอาไว้เป็นมรดก มรดกของของชาติของแผ่นดินต่อไป
ครับผม
ดูฐานฐานบัวมีสูงมีต่ำ
ครับผม
อันนี้อิ่มมากหน้าตาท่านก็งามนะ
นี่นะครับ
พระเนี่ยพระหน้าตาท่านงามมากนะ
ครับ
พระเหมือนรุ่น
คือคือที่สำคัญคือมันเป็นเนื้อเงิน
ใครไม่ ใช่หลงไหลอ่ะ
บุเงินบุเงิน
บุเงินอ่ะใครเห็นแล้วหลงไหลอ่ะนี่ถ้าเอาน้ำยาล้างจะจะจะสวยกว่านี่
ครับผม จะ
แต่
ขาว
ค่ะแต่ผมก็ไม่ผมว่าแบบนี้เป็นเป็นศิลปะที่ ที่นี่ดีกว่าผมเลยไม่ไม่ล้างดูดูลายก็
ครับผม
ดูลายดูลายดอกบัวดูฐานซ้ายฝาไม่เหมือนกันแต่ละองค์แต่ละชิ้นใบหน้าท่านก็งามมาก
ครับผม นี่นะครับพี่ชัยเตรียมเปิดเป็น
เป็น
เป็นแกลเลอรี่
ใช่เป็นชมรมหรือเป็นแกลเลอรี่เล็กๆแค่
เป็นเป็นศูนย์พระเครื่องของชัยบางไทรเปิดที่เปิดอยู่ที่ไหนพี่ชัย
เออมา อยู่ที่เพชรเกษมหกเก้าตรงข้ามวัดทองเนียม
ครับผมนอกจากพระเนื้อบุกเงินนะครับพระ
นี่ ยังหลากหลาย
ที่แสดงอยู่บนโต๊ะนี้นะครับ
ลองลองดูเพื่อนฝูงก็
เนี่ย
เอฟ ซี ก็ลองช่วยกันเข้ามาคอมเมนต์ถ้าอยากได้อะไรที่เรามีเยอะเรามีเกินเราก็แบ่งให้
ครับที่เห็นบนโต๊ะนี้นะครับอันไหนที่มีเยอะนะครับคุณแคปภาพไว้แล้วโทรมาถามพี่ชัยบางไทรได้เลยนะครับ
ไม่ ไม่ แบ่งไปได้เลย
สามารถแบ่งปันได้ตอนนี้เนี่ยพี่ชัยกำลังปรับปรุง
ก็
บริเวณบ้านทรงทรงไทยปัญญาเลยเนี่ย
ใช่ธงไทยธงไทยปัญญาเอาไว้เป็น
ครับเนี่ยนะครับเพื่อจัดแดงเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ
วันหน้าก็มาเข้าชมกัน
หลังโควิดเราจะ
ให้โควิดไปก่อน
ให้โควิดไปก่อน
ช่วงนี้เราก็จัดระเบียบ
พี่ชัยตอนนี้ทำสร้างพระอะไรอยู่
จัดระเบียบมาหมวดหมู่ตอนนี้ก็ทำสามอย่างปรับปรุงบ้าง
ครับผม
คัดพระที่เรามีอยู่เอามาให้
ครับ
เอฟ ซี ชมเอามาแบ่งให้บูชา
ครับ
แล้วก็มีโครงการจะทำพระผงเพื่อจะหาเงินไปให้หลวงปู่สร้างวัด
ครับ ครับ
วัดป่าชัยนิมิตมงคลที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ
ครับใครมีมวลสารก็ส่งมา
ก็ ก็ยังรับอยู่เพราะว่า
เอฟ ซีส่งมาเยอะไหม
เอฟ ซี ส่งมาหลายเจ้าเดี๋ยวในคลิปต่อไปให้ดูอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งท่านส่งไปให้ท่านแล้วท่านมารับไปแล้วที่เราออกไปหลายคลิปก่อนนู้น
อ่าครับ ส่งไปแล้วนะครับ
ส่งไปแล้วท่านมารับเลยเพราะว่าท่านมาเอาสายไฟมาซื้อสายไฟมาซื้อระบบไฟที่กรุงเทพ
ความความคืบหน้าของวัดไปไกลไหม
ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วกำแพงกำลังก่อ
ครับผม
เทพื้นเสร็จ
ครับผม
แล้วก็กำลังเตรียมเดินขออนุญาตไฟฟ้าเพราะเราผมโอนเงินไปให้ท่านแสนกว่าบาท
ครับผม ครับผม
เพื่อจะไปเดินไฟ
ครับ
ก็พอได้อยู่ก็ เอฟ ซี ที่ที่มาช่วยอุดหนุนไปส่วนหนึ่งก็ท่านก็อนุโมทนาด้วยนะเพราะว่าเราก็ส่งไปให้ท่าน
เอาเงินไปสร้างวัด
สร้างวัดด้วยส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็มาปรับปรุงที่นี่เพราะนั้นเราได้บอกท่านไปแล้ว
ครับผม ครับผม
ใช่ก็จะดูอื่นยังดูอื่นช่วยช่วยแผนภาพไปเดี๋ยว
อ่าพี่ชัยก่อนจบคลิปนี้
เราจะเป่าสังให้ให้
เป่าสังไปเป็นสิริมงคลนะครับ
เพราะว่าเรามีเยอะยังมีเยอะอยู่เลย
ครับนี่สังพวกนี้ที่เห็นอยู่นะครับแบ่งปันหมดนะครับ
เพราะว่า เพราะว่าสังผมเนี่ย ผมชอบทำงานกับหม้อน้ำรถยนต์ก็เลยเอาสังสังพวกนี้จึงมีค่อนข้างเยอะดูดูสังอันนี้ดูสังสายประวัติศาสตร์
ครับ อ่ะ สารสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวง
อันนี้ก็มีให้
มีนี่ก็มี
มีอยู่หลายชิ้นเหมือนกันพอพอแบ่งได้
มีอันนี้พอมีแบ่งปันนะครับสังสังตัว
เพราะว่านี่ถ้าคุณเจอพลอยแดงจังหวัดจันทบุรีเม็ดเดียวก็คุ้มแล้ว
ครับผม
<laughs> เกินคุ้มแล้ว
อ่าเดี๋ยวพี่ชัยจะเป่าสัง
อืม
ไอ้อันนั้นเป่าไม่ดังพี่ชัยมีไม่มีรู
ไม่ดังแต่ว่าดูสังสายประวัติศาสตร์ที่เขาทำไว้ให้เคยเจอไหมล่ะ
เฮ้ยเออเฮ้ย
เห็นไหม
นี่นะครับสังสายประวัติศาสตร์
เออแล้วเนี่ยแล้วสังในแผ่นดินเราก็มีแบบแปลกๆที่ในประวัติศาสตร์เขาทำไว้ให้
ครับผม เฮ้ย เฮ้ยกลุ่มสังก็น่าสะสมเหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่าก็เออมีไว้ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ได้ชมกันในวันข้างหน้าถ้าเราจะเข้ามาเราก็เข้ามาดูได้ชม
ครับผมตอน ครับ
ว่ามีอะไรแปลกๆเอานะหรือว่าจะมีอะไรจะคุยหน่อยไหม
ครับ ไม่ไม่แล้วเป่าเลย
อ่ะละ
อธิษฐานจิตเอานะครับ
เด็ด
สำเร็จทุกประการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ